10 เส้นทางพรีเมียมที่สุดในเมืองจีนไปเช็คอินที่ไหนบ้างรวมไว้ให้ในคลิปนี้แล้วค่ะ 1.
ต้อง ค่ะ
เส้นทางทิเบต ดินแดนสวรรค์นั่งรถไฟไต่หลังคาโลก พาไปสัมผัสพระราชวังโปตาลากงที่เมืองลาซาชมวิวเทือกเขาที่ทะเลสาบยำดก และไปเยือนวัดทาชิลุนโป วัดที่เก่าแก่ที่สุดของเมืองซิกาเซ่อากาศดีที่สุดในช่วงเดือนเมษายนถึงเดือนตุลาคมค่ะ
อากาศ
2. เส้นทางสายไหม เส้นทางที่รวมมรดกโลกทางวัฒนธรรมไว้ ไปเยือนทะเลสาบพระจันทร์เสี้ยวและขี่อูฐกลางทะเลทรายหมิงซาซาน อีกทั้งยังมีภูเขาสายรุ้งจางเย่และกำแพงเมืองเจยี่กวน 3. เส้นทางคานาสือเป็นเส้นทางสวรรค์ที่ซ่อนอยู่ในเมืองซินเจียงไฮไลท์ของที่นี่ก็คือทะเลสาบคานาสือ
ซึ่ง
ช่วงที่สวยที่สุดคือเดือนกันยายนค่ะ เมื่อเรามองออกไปจะเห็นวิวภูเขาที่มีน้ำใสสะอาด และมีใบไม้ที่เปลี่ยนสีตามฤดูกาลอีกด้วยค่ะ
และ
และพาไปเยือนเมืองคาราเม เป็นเมืองที่มีภูเขาหินรูปร่างแปลกๆ คล้ายเมืองร้างที่ถูกลืม 4. เส้นทางซินเจียงคัชกาเดินทางสู่ตะวันตกสุดของเมืองจีน พาไปเช็คอินกันที่เมืองเก่าคัชกากับตลาดพื้นเมืองที่ล้วนเต็มไปด้วยวัฒนธรรมดั้งเดิมของชาวอุยกูร์และพาไปสัมผัสทะเลสาบไปซาหูเป็นทะเลสาบที่มีน้ำสีฟ้าใสสะท้อนกับภูเขาทรายสีขาว
ที่นี่
ขอบอกเลยค่ะว่าเดือนที่สวยที่สุดคือเดือนมิถุนายนถึงเดือนกันยายนไปกันต่อที่เส้นทางที่
เขา และ
5 เส้นทางอี้หนิงพาทุกคนไปสัมผัสความโรแมนติกที่ทุ่งดอกลาเวนเดอร์ที่บานสะพรั่งสวยที่สุดในเดือนมิถุนายนและกรกฎาคมค่ะ และไปชมความงามของทะเลสาบไซลีมู
ค่ะ
เดินเล่นที่ทุ่งหญ้านาลาถีกว้างสุดสายตากันเลยค่ะ 6 เส้นทางโม่เหอเรียกได้ว่าเป็นเส้นทางแสงเหนือสุดของเมืองจีนเลยค่ะ พาไปเยือนหมู่บ้านเป่ยจี้หรือว่าหมู่บ้านขั้วโลกเหนือ และยังมีช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีที่สวยที่สุดในเดือนกันยายนอีกด้วยค่ะ 7. เส้นทางแม่น้ำแยงซีเกียง เป็นแม่น้ำที่ยาวที่สุดในเมืองจีน พาทุกท่านไปนอนบนเรือสำราญหรูของเมืองจีน ชม 3 ช่องแคบที่สวยงามที่สุดของแม่น้ำแยงซีเกียงเที่ยวกันที่เมืองผีเฟิงตูไปชมเขื่อนซานเสียต้าป้าเขื่อนยักษ์ที่ใหญ่ที่สุดในเมืองจีน
แวง และ
ต่อด้วยเส้นทางที่ 8 อู่ไทซานเป็นหนึ่งใน4ขุนเขาพุทธสถานศักดิ์สิทธิ์แห่งซานซีไปชมถ้ำหินหวินกังประติมากรรมพุทธศิลป์ที่งดงาม
พา
และเยือนวัดเฉวียนคงสือหรือที่รู้จักกันในชื่ออารามลอยฟ้า สถาปัตยกรรมในเมืองจีนที่ถูกสร้างเรียบไว้ตามหน้าผาสูงชัน เส้นทางที่ 9 ภูเขาฉางไป่ซานเรียกได้ว่าเป็นชายแดนวัฒนธรรมจีนเกาหลี
ที่นี่
ชมทะเลสาบเทียนฉือบนยอดภูเขาไฟเก่าที่สูงที่สุดในโลก สวยที่สุดในช่วงเดือนกันยายนควรค่าแก่การมาเยือนสักครั้งหนึ่งค่ะ
ที่
และเส้นทางสุดท้ายเส้นทางมองโกเลียใน จะพาทุกท่านไปเยือนทุ่งหญ้าซีลามู่เหลินทุ่งหญ้าที่กว้างใหญ่และสวยงามมากค่ะในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงกันยายน
เป็น และแวะ
ไปสัมผัสวัฒนธรรมดั้งเดิมที่กระโจมของชาวมองโกเลียในยังไงกันบ้างคะกับ
เป็น
10 เส้นทางพรีเมียมของเมืองจีนที่ Panda Holiday ได้รวบรวมไว้ในคลิปนี้การเดินทางระดับพรีเมียมคือการเลือกเส้นทางที่ใช่สำหรับตัวเองค่ะ
เพราะ
หากท่านไหนพร้อมแล้วมาร่วมเดินทางไปกับ Panda Holiday กันค่ะจะกว้างทางจะไกล
โลก
Panda ใส่ใจดูแล